พัดภาคนี่โอ้ยขาดความสงสารตัวเองความ กังวลความเครียดอะไรเงี้ยเวลาไปเห็นข้างในนี่มันทุกข์มาก อย่างข้างนอกนี่มันยัง ยังได้กินอยู่ได้ได้นอนอยู่ยังบางทีหลับไปก็ ลืมไปแล้วไงแต่ถ้าเกิดเราจ่อไปอย่างเงี้ยโอ้โหทุกข์ทั้งวันทั้งคืนทุกข์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สองสามวันน่ะทุกข์ไม่มีที่ว่างไงทุกข์ไม่หยุดเลย ทุกข์แบบ โอ้โหทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะแก้ไงเนี่ยตอนที่มันทุกข์แบบ ที่ทุกข์อ่ะที่ทุกข์แบบ ไม่สามารถหา สาเหตุได้อ่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ ทุกข์แบบ ไม่รู้ทุกข์อะไรแต่ทุกข์ อะไรวะเนี่ย ขยับก็ไม่ได้ ยิ่งขยับยิ่งหนักขึ้น นะเราขยับไปคิดขยับไปอะไรเงี้ยหนัก ไม่หายสักทีได้แต่เฉยๆอยู่นั่นนะแล้วก็เหมือนแบบ คนน้ำตาซึมอยู่คนเดียวแล้วก็ บีเหมือนกันอ่ะ ไม่รู้จะทำไงได้แต่อยู่อย่างนั้นแหละ พออยู่ๆไปเอ้าถึงคราวจะหมดมันกึกเลยเหมือนกึกแล้วหายไปเลยแล้วเอ้า โอ้มันเป็นเองนี่ว่าเงี้ยก็เลยว่า หลังจากนั้นมาเลยไม่กลัวเลย มาอีกมาอีกสนุกดีอย่างนั้นนะอ่า มาเลยมาเลย ดันมาจริงเลยเราก็คิดโอ้โหไม่น่าไปท้าเลยโอ้ยโอ้ยไม่อยากเจอเลยอารมณ์นั้นอ่ะคือที่ทุกข์ไม่มีสาเหตุอ่ะแล้วแก้ไม่ได้อ่ะตอนนั้นมันมันผ่านมันก็เปรี้ยวไงมาอีกอยากเจอ โอ้มาจริงๆโอ้ไม่น่ามาเลยไม่น่าท้าเลยเราแต่ก็ต้องทนไง เพราะรู้แล้วไงว่าให้เฉยตรงนั้นแหละ มันจะมามันก็มาเองมันไปก็ไปเอง เราก็เลยไอ้ตัวเนี้ยก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆมันจะแบบไม่ไปจับดูไอ้ตรงตรงทุกข์นั่นแหละ อันนั้นคือมันไม่รู้มันก็เลยจับทุกข์ดูไงอะไรวะ มันคืออะไรเนี่ยทำไมมัน มันเหมือนหาเหตุเวลาเราไปอยู่กับทุกข์แหละไอ้ใจข้างในมันฉลาดหาเหตุเอง ให้มันหาไปเองเราไม่ต้องไปยุ่งมันเราแค่เฉยๆไว้เนี่ยแล้วมันหาเองพอมันจำได้มันทุกข์ไอ้แบบเนี้ยที่มันเคยเจอมันจำได้มันมาปุ๊บมันไม่จับหาเหตุละมันรู้ละ แหม มาเองเดี๋ยวก็ไปเองมันก็เฉยมันมันก็ได้ ผ่านไปผ่านไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเลยเหมือนแค่แงะแล้วพอฝึกไปมันเหมือนแค่ชำเลืองเลย ชำเลืองไปปุ๊บรู้แล้วไม่ไม่ออกไปแล้วมันก็อยู่ที่มันเหมือน เหมือนถ้าฐานเราอยู่งี้มันเหมือนแค่ปูดมางี้แล้วปุ๊บไปละมันแต่นิดเดียวข้างในแหละ เนี่ยแล้วถ้าเกิดภาวนาไปละเอียดแบบขั้นดูจิตแล้วนี่ นิดเดียวเอง เฉือนกันแค่ ขยับนิดเดียวเหมือนใครขยับก่อนแพ้อย่างนั้นจริงๆเวลาดูเข้าไปนะจึ๊กโอ้โหพลาดละโดนละเอ๊ะมันก็สำรวมลงใหม่คราวนี้พอตึ๊กมางี้ อึ๊บนะอ่า ลักษณะอย่างนั้นนะนะ